จะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังมันสว่างแล้วนี่ที่ว่ามันรู้เองได้อย่างไรนยสมัยอาตมากระทาอยู่อย่างเข้มข้น,ขน,ขนเขี่ยวกรรมอยู่คนเดียวจนหมดปัญญาว่ามันเป็นไปไม่ได้สุดวิสัยคนอย่างเราจะไปมีสมาธิมันเป็นไปไม่ได้เลยตายอีกจักแสนศาสตร์นาะอ้อกูนี่ยจากเสือหักควมพันบาทเนี่ยมัดปัญญาแล้วก็เห,เห็ดเฮ็ดซื่อนี่ซ้ำตายเห็ดอย่างไหนมันเกิดมางโง่มันเกิดมืปึก โง่ละล่ะว่เป็นยังน้ำินดอกบ่าสันโสโง,สง,งก็โง่ท้าว้บาทนี่ว่าสันเทศไปสร้างตายเนี่ยหตุเบญาเศ้าวันหนึ่งเครียดให้เจ้าของมันจะโง่ตายหลายสงบกับโสงบมีแจ่คิดเดินสว่างมาลงมือเดินเดินไปจนหอดคำผลเดินไปเดินมาถ้าเดินตรงๆนี่คงจะไกลกว่าไปสะกเพราะว่ามันไม่ได้หยุดเลยทั้งวัน ข้าวเขาเอามาให้บอกกินหัวมันมันสัวหลมันปึกไหลาหามันเดินขานี่ปวดร้าวมาหมดเลยมันเป็นเดินซื่อๆได้ะนะเดินคิดมันก็ไม่สงบอยู่นั้นเนี่ยแต่เราก็เดินจงกบพอมันมืดมองไม่เห็นทางเดินฝนก็เริ่มตกกลัวงูงเหี้ยวเขี้ยวขอไปหาที่นั่งที่เนี่ยขึ้นไปกุฏิหลังน,น้อยห้องเดียว มันมีนกชนิดหนึ่งเป็นนกหางยาวๆหางกินตามสุมทุมเครืาาารอไม้ภาษาบ้านนอกวันนกกรแตหลอกจอกมันจะห้องกๆๆอกกอกกอองามมันเสิเขานอนกับงามมันจสออกมันเข้านอนทุกวันในสมทุมมันจะร้องก็กก็กกกอกมันเรียกคู่มันทุกวันเราก็เคยเห็นวันนั้นมันก็ร้องแล้วมันพบค่ำมืดแล้ว อขึ้นไปนั่งสมาธิดีกว่าไปเดินไม่ได้ไม่เห็นสมัยก่อนไฟฟ้าไม่มีถ้าขึ้นไปนึก็เป็นนั่งม้วนขาลงอย่างนียังม้วนขาไม่เสร็จเลยเนี่ยึ๊บเขาไปโหลดบาทเดียวมันก็มีสติรู้อยู่ว่ามันเป็นนี่นี่น,น,น,นี่เราย่อมมีสติเข้าสมาธินี้ได้ตอนใหม่ๆมันเข้าเรารู้อยู่ป๊อโหลดพวกปานอัดพักตูบาทนี้ กือบบาทเดียวแล้วเลยข้างนอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ใช่หลับตื่นอยู่ภายในที่ว่าเอกาที่ภาวะฆาโตร,รู้เด่นอยู่อันเดียวอยู่เนี่ยแต่ไม่ออกมาตัดผวังอันอื่นหมดเลยเข้าไปอยู่จุดนั้นไม่รู้จักว่ามันนานหรือมันช้าขาเนี่ยที่เดินมาปวดทั้งวันนี่ไม่รู้มันไปไหนมันหายไป ไม่รู้นานเท่าไหร่หูได้ยินเสียงใหม่ขึ้นเสียงดังกอกกอกกอก,กเสียงนกอันนั้นมันร้องแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงไก่ขันรู้ได้เลยว่านี่เวลาเชา้าไม่ใช่กลางคืนเมื่อหูก็ได้ยินอันนี้จิตมันก็ออกมารับรู้ภายนอกเออลำดับเหตุการณ์รู้ได้เลยว่าตอนเรานั่งง่วนขาลงยังไม่จบเนี่ยมันก็สงบ ตอนนั้นนกตัวนี้กําลังเข้าที่นอนเดี๋ยวนี้มันกําลังจะออกหากินแล้วเป็นวันใหม่แล้วไก่มันก็ขันลืมตาขึ้นก็เริ่มสว่างเวลานั้นไม่รู้จักว่ามัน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 ช้าหรือมันเร็วมันสั้นหรือมันยาวเนี่ยมันจะรู้เองว่ามันเข้าอย่างไรมันออกไปอย่างไรอันนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนาแต่มันเป็นสมถะ มันเป็นได้มันก็เสื่อมไปได้ให้เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าทำบ่อยๆก็จะเกิดการช่ำชองยานอันนี้ชื่อว่ายานของสมาธิยานของสมถะกยังไม่ใช่ยานของวิปัสสนาทีนี้ถ้าอยากให้มันเกิดยานตัวนี้ยานวิปัสสนาจะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งไม่ต้องห่วงเรื่องสงบจะสงบก่า่ังไม่สงบก่ช่ัง คิดมาเลยเอินมันมาโลดหิบมาวาสันมะคืดวาสันคอยบริได้ซื้อพอบาดดอกวาสันแต่อย่าลืมรู้ตรงนี้ตั้งใจรู้อย่างเดียวนั่งแกจะคิดอะไรมาก็รู้อยู่ในอาณาปณนสติเรายังไม่ได้สวดเราจะสวดวันนี้ตอนเย็นข้อที่เจ็ดว่า จิตสังขารังปฏิสังเวทีอัสปะสามีติสิขติภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่างเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะอยู่ซึ่งจิตสังขารหายใจออกหายใจเข้าคือรู้ความคิดมันจะคิดอะไรรีบคืนมารู้ตัวคิดผู้คิดกับผู้ที่คืนมารู้อาการคิดอันเดียวกัน ต่อไปเมื่อรู้เข้าใจก็จะรู้ว่าอันคิดนี้มันก็คิดเองมันอันผู้คืนมารู้นี่ก็รู้อันตัวเดียวนี่หละถ้ามันคิดเรื่องจะไปโน่นไปนี่พอกลับมารู้มันก็หยุดแล้วเมื่อว่ามันคิดอยากจะกลับไปบ้านคิดปั๊บรู้ปั๊บมันไปหอทันประตูมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นมันคิดอีกก็รู้อีกใหม่ๆนี่มันจะคิดมันจะดับ คิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับถ้าเรารู้ทันเท่าไหร่มันก็ดับไว้เท่านั้นตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าอ้าวมันเกิดมันดับนี่เป็นญานหนึ่งของวิปัสนาญาณเขาเรียกว่าอุทยับพญายานยานความรู้เห็นการเกิดการเกิดการดับเมื่อรู้ทีเข้ามันเกิดไม่ทัน เห็นแต่ดับวับวับลงไปเพราะว่าจะโผล่ขึ้นมาทันนี้รีบเข้าไปรู้ก่อนแล้วก็ดับวับเข้าไปอีกดับทีเข้าไปอีกตัวนี้จิตใจจะกล้าขึ้นมาไม่กลัวความคิดยิ้มอยู่ในใจเลยโอ้ยอยากจะให้มึงคิดมากกว่านี้กูรู้มึงแล้วตอนนี้จะยิงพยองสักหน่อยรู้ดับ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 ก็จะเห็นเป็นอีกเขาตั้งชื่อมันว่าพังขายานพังคาว ุปัสนาญาณญาณตามเห็นความดับลงดับลงดับลงเห็นความดับลงดับลงดับลงแห่งความคิดนี่ก็จะเกิดกลัวขึ้นมาไม่ใช่กลัวตายกลัวจิตกลัวใจกลัวกิเลสตัณหากลัวสังขารตนเองเนี่ยพอโธ่บนเก่งปานนี่ก็ตาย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 จะจะเกิดพยาตูปัะฐานญาณขึ้นมาอีกละมันหลายซื้อขึ้นอย่างนี้ มีญาณปรากฏรู้ขึ้นว่าน่ากลัวที่สุดเลยน่าน่ากลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้ามันคิดชั่วก็น่ากลัวคิดไปเรื่องกามนี่สั่นสะท้านไปทั้งกลัวเลยแหวะอุย้ยเป็นตยายานอันนี้ผ้าเกิดผ้าตายกลัวที่สุดก็คือถ้ามันจะคิดไปเรื่องกามเนี่ยมันจะเกิดเสียแวบในใจน่ากลัวเหมือนงูพิษตรงนี้จะจ้อง พันกันสนุกสนานแต่ก,ก็นน่ากลัวไปด้วยระวังไปด้วยต่อมาก็จะเกิดเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้อะไรอะไรมันโทษทั้งนั้นเลยหลงเข้าไปยึดไม่ได้ก็เกิดอาทินวะขึ้นมาอาทินวัอยานขึ้นมายานที่เห็นโทษเห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็นโทษของสังขารที่มันปรุงมันแต่งมันหลงไปนี่ตอนนั้นก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ มุนจิตุกรรมยตาญยาณขึ้นมาคือมีความรู้อยู่ในตัวในใจเนี่ตลอดว่าจะหาทางออกแกมันอย่างไรที่นี่อยู่ต่อไปไม่ได้ช้าเท่าไรยิ่งไม่เป็นการนานเท่าไรยิ่งไม่เป็นคุณไปคุ่นได้บา่าในพิ่นนี่บ่ได้อยากได้จากเมด็ดหูทิบตาทิบขีเดียดทัาบานี่ไปคุ่น อันนี้เป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นยานฝ่ายที่ที่อบรมปัญญาเรยกว่าปัญญาภาวนาทั้งหมดระหว่างทานศรรีลภาวนามันมาพ่อ,อกันอยู่นี่พรมอจรรย์ของเรานะโยมก็เหมือนกันพระก็เหมือนกันมาขยี้กันอยู่ตรงนี้เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็เกิดเห็นโทษมันขึ้นมาเกิดอยากจะหาทางออกมันขึ้นมาไม่มีทางออกจะทําอย่างไร รับคืนเอาสังขารนี่แหละมาดูไอ้ที่มันปรุงมันแต่งนี่แหละเอามันมาดูใหม่อีกปฏิสังขายยานเนี่ยเอาขึ้นมาอีกเอามาคิดเอามาดูเอามาเล็งเอามาแลมันมีอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมันมีแต่มันนี่ดูไปดูมาก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอ้มันเป็นธรรมดามันเกิดแล้วมันกระดับมันก็ผ่านไปผ่านไปกลัวก็เท่านี้รักก็เท่านี้ ประมาก็เลยเห็นความคิดนี่ผ่านไปเหมือนลมเหมือนแรงธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีความหลงเข้าไปยึดไปถือว่าเจ้าของคิดเจ้าของเป็นผู้ดีเจ้าของเป็นผู้ชั่วเจ้าของเป็นคนที่เจ้าของแห่งความรักแห่งความชังตรงนี้จะวางเฉยๆแต่คือคนง่บาาในมหอนเนี่ยง่เป็นจโ,โจโลเจรอยุคนี้คนอื่นมาเห็นก็หาว่าเราใจจืดใจดำเข้าไปอีกเขาไม่รู้ เขาเอาอยัางมาห้ซื้อปลาห้พอนอ่อยอินดีจังสันจังสี่ย่งงองงูก็บรเิเวนเด้เหนีมห่มาวอนนี้มันก็เป็นญาณเอกแบบหนึ่งรู้เฉพาะตนเองสังขารุเปกขาญาณวางเฉยในสังขารทั้งหลายทั้งปวงความคิดก็คิดไปเหมือนลมเหมือนแรงผ่านว่าให้ผ่านไปคนอื่นมาว่าดีๆเขามาสรรเสริญยกย่องกับพระโจโลซืออยู่บวบาดีน้ำเขาข่อน เขาด่าหัวห้ผู้อื่นเขียดแท่นก็มีเจ้าของพรยังบุคคลไปเขียยน้ำก้นหมู่นะมันจะเป็นเจโรจโจโรโจโ,รโจโรไปอันนี้ก็เป็นญาณอีกเลยหลอย่างนั้นก็จะมีสัจญานุโลม,มนิยาณเห็นอะไรก็ค่อยไปตามความเป็นจริงของธรรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมีความเห็นอนุโลมตามกับความเป็นจริงอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เหตุให้เกิดทุกข์มันแม่นข้อมพระพุทธเจ้าบระสอนตุนเนียวหัน เอาไปเอามานั่งฟังเทศเบัดเมื่อเพลินี่มาฮอนเนี่มีแต่แนวเทศให้ฟังบัดนเห็นต้นใหม่ก็เป็นต้นใหม่เทศคือมันกลายมาเป็นศีลกลายมาเป็นธรรมกายมาเป็นเครื่องสั่งซ้อนจิตใจไปหมดเลยอันนี้อัตถกถาจารย์ปรุงสศับมามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเราทําไปเราก็รู้เองไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอกนี่ฝ่ายปัญญาแต่ฝ่ายสมถะฝ่ายสมาธิฝ่ายสงบ ก็มีรังกลาวมาห้าอันนั้นทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในการเจริญอานาปานาสตินี้ได้ง่ายที่สดุดสองอันที่เล่ามาเมื่อวานการเป็นผู้มีความสุขและก็มีฤทธิ์มีเดชนั่นเป็นฝ่ายของสมถะแต่ฝ่ายที่จะมาถึงเก้าอันที่พูดนี่มันเป็นอีกแบบตัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้สติน,น้อยใช้สติมาก อะไรมารู้รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาเวทนาวิตกความคิดทั้งปวงไม่ให้มันผ่านไปเปล่ามันจําอะไรมันคิดอะไรรู้มันไว้รู้มันไว้นานๆเข้าก็รู้ว่าโอ้มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันตั้งอยู่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้จิตจะมีสติมากขึ้นสมปัญญะมากขึ้นก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง บางทีท่านตั้งชื่อมันแปลกแปกท่านบอกว่าอนันตริกะสมาธิสมาธิที่ไม่มากสมาธิที่ไม่น้อยสมาธิที่ไม่หมดสมาธิที่ไม่สิ้นมีอยู่เคล้าเคลียอยู่ตลอดจึงเรียกว่าอนันตริกะสมาธิต่อกันไปไม่มีช่องว่างไม่จบไม่มากไม่น้อยเราได้ยินพระท่านสอนอยู่หรอกสมาธิมานันตริกันยมะ มหุสมาธินาเตนะสมอนวิชติตอิธรรมปีธรรมเมรักตนังปณีตังเหตุนะมนแก้เจแกไปบาทเอาเงินมานะมันกระสอนอยู่เจ้าของกระสวดให้เจ้าของฟัง,งอยู่ไม่มีสมาธิใดทำใดเสมอเหมือนอนันตริกสมาธิวสมาธิมานันตริกันยมหุสมาธินาะเตนะสมอนวิชติตอิธรรมปีสวดอยู่เรื่อยอยู่ดอก เพิ่นก็สอนอยู่สมาธิชนิดนี้ดีกว่าเข้าไปในฌานลึกๆคือรู้อยู่ตลอดซึ่งความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตจะค่อยปล่อยจะค่อยวางยานก้าวประการนั้นไม่รู้จักชื่อมันก็ตามแต่มันก็จะไล่กันมาเป็นลําดับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาบาลีแต่ความรู้สึกตัวจริงๆเรารู้จักเหมือนกันกับน้ําถ้าไปถามน้ําเอาไปถามเขมรว่ามันหยั่งนี่ ขมเมงก็สิบแตึกนัดนตัวขัาไปถามคนเล่าว,ว่าน้ำถ้าไปถามแขกอินเดียว่าปลาหนีเหี้ถ้าเอาน้ำไปถามแขกอล,ลับว่ามวยหยาไปถามพี่น้องชาวจีนวบาจุ้ยเอาไปถามฝรั่งว่าวอเตอร์ขี้แทกกับน้ำหล่ะจำไม่ยังเขามาถามเขาเขาว่าน้ำเขาก็ปจักคือกันแต่เขาก็คงจัอยู่หันละเหมือนกับยานที่เล่ามาเนี่ยเราพูดไปก็ลืมไปมันภาษาง แต่เราจะรู้เองถ้าเข้าไปตรงนั้นลองหัดรู้เข้าไปรู้เข้าไปรู้เข้าไปนี่ก็จะเห็นความเกิดความดับดับลงดับลงดับลงไม่ต้องหูจักสักโอ้อันนี้อุทยพยานละโวยโอ้นี่พังคานุปสนาญานละโว้ยโอ้อันนี้พยตูประธานาณาละโวยนี่อาทินวายานละโวยบอกหูจักรยานของมันหนักว่าใจเหตุเป็นผู้หูมันขึ้นอย่างนู้นหูนั่งจ้องจอหูนอนหูเดินหูอยู่นี่ เพราะมันคิดได้ตลอดเราก็รู้มันได้ตลอดโมเมนต์ว่าสิไปยืนเมื่อคํำแอร์เกจะฝีงแดดดูฟังสาตะกันยังสิขึ้นคาคามันบริวาดตัวมันเอาอยู่จังสรนคมเกิดโอ้มันอยูจังสัรครู้เข้ารู้เข้ามันก็เกิดความรู้ที่ชํานาญขึ้นเอาพูดไปพูดมามันก็สว่างฟ้าสางเอกอย่างเตเมื่อใหม่คือเก่ามันสิมีบันไดแหละเป็นปีใหม่ปีเก่าเจ้าว่า วันที่หนึ่งมกราก็คือมื้อนี้แล้วตะเวนขึ้นมันก็แจ้งแต่วันตกดินวันที่หนึ่งมกรามันก็คําเหมือนเมื่อวานนี้แล้วมาสมมุติกันว่าปีใหม่ปีเก่าจริงๆแล้วเอาเหมือนที่ท่านสวดเมื่อเช้านี้ได้กําไร อตีิตานานวาขมยนาปฏิกังเขอนาคตังยาต,ติตามบหีนันตังอาปตานจานาคาตังคนว่าอย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไรทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหูนกลับคืนมาอย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึง พราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มือน่นีสิมีบอมันเป็นสิมับสบอจังน้อยนีวิสันยังบอกว่าไม่เพิ่งกำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัทธัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทรามนพรูหายเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคนแคลนพึงพ่อคูนอาการเช่นนั้นไว้คำนี้มีความหมายลึกซึ้งอะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามันเกิดดูดีธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอารมณ์หันใจเขานั่นก็ธรรม ลมหายใจออกนั่นก็ทำหน้าแงมาแม่ๆๆอยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนปานนี่บ้านเดียวเศร้าเมื่อยจะเถื่อนเฉพาะหน้านี่ผู้มันเขาเรียกว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หันไม่งอนแง,นองแนอ่อนแคลงพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะนี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรมอดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่ในฝุน่นคืดเมื่อบ้านผลคืดไปหาปิก,กายปกรผลคืดวิ่งสาดหนาผึกรมีเดียวเนี่ เจ้าของนางเจินเทินอยู่นี่มันหลักหนี้จกักที่นี้ถึงบทสรุปอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากก็่าอเชวากิจมาตปังโกจัญยามะระนังสุเวนะฮิโนสังกลันเตนมหาเซเนนมาจุนามืออ่นีสิตายกับบฮูวาจันจักสิตายเหมือนไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหรัฐมตันทิตังตังเวระเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนีงุนีเจ้าผู้สงบกล่าวเรียกบ,บุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจค้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชมโยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโตเอกาหังชีวิตังเสยโยซิรวันตัสสักชายินอมีชีวิตผ่านมาร้อยปีแต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศีลไม่พั่มเพียนภาวนาเพียนเพ่งพิจารณา สู้ชีวิตวันนี้คืนนี้เพียงวันเดียวไม่ได้ประเสริฐกว่าขันเป็นผ้ากันตายมือนี่นั่งสลาบอยู่นี่มีผู้ใดม้อยและแมงมับลงไปนี่บ่ไปนรกมาเนี่ไปสวรรค์ต่ำสุดคือไปสวรรค์หรือสามันที่สุดไปสู่ความเป็นมนุษย์ในตระกูลที่ดีงามพรั่งพร้อมด้วยมนุษยสมบัติสำหรับวันนี้ คจะว่าร้อยปีที่ผ่านมาไม่มีศีลไม่มีการเพียนเพ่งภาวนาวันนี้วันเดียวเอกาหั่งชีวิตตังเสออยโยเสออยโยไปวันดีกว่าชีวิตเพียงวันเดียววันนี้ประเสริฐกว่าศีลวันตัศชาย,ยินถ้าหากเขามีศีลถ้าหากเขามีฌานคือการนั่งเพียรเพ่งอย่างนี้ เพราะนั้นเจ็ดวันของเรานี่มีค่าที่สุดในจำนวนสามร้อยหกสิบห้าวันของหนึ่งปีเอาบ้าดนี้แต่เฮาต่างอกตั้งใจเวลาเฮ้าสิเบิดแล้วได้มาห้อนมือนี่จิตใจขึ้นหลังเราได้ขันผู้ไดมาแต่มือแรกมีแต่คือทอดข้อมหลังแล้วบาทนี้มันเมื่อหนาเบิดแล้วเบิดบนไปแล้วขึ้นหลังไวๆไ,ได้บานนี้คือเท็นหนาพอนาน่อนาแม่คือปอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง่ง คันผู้ใดนั่งสงบสงสารหอนยาคู่โอ้ยเพิ่นหลุดบวชเลืองเออเออซื่อๆบ่สงบบ่จังยางวน,นไปเวียนมาจังไปจังสัน่นจังสี่ไปหุ่นด้บาดเพราะฉะนั้นบัดนี้มันอยู่ตัวแล้วนะกายก็พอดีแล้วกินข้าววันละครั้งเดียวนอนกับดินกินกับหญ้าน,นี่กายมันลงตัวแล้วฝึกมาสามวัน จิตก็กำลังจะลงตัวแล้วย้อนคืนหลังแล้วเริ่มจะจำบาปเก่าเริ่มจะจำบุญเดิมขึ้นมาแล้วจังหน่อยเพิ่งจะหาจกของหน่อยอนะฮั่ใบอยากไปหาท่านแต่ตัวหันมันหากเป็นเองจิตใจอ่อนคืหรอบฝ่ายหลายหลอกมากไหมใจไห้ไไซคือหนามอโนมาว่างไงมันสซมีบ่ใหา้ลายห่วยหอมเมื่อจิตใจแจ่มใสเบิกบานบุญทั้งหลาย คุณงามความดีทั้งหลายจะไหลหลั่งออกมาเป็นปุญญาพิสันทะท่อทานแห่งบุญคนโบราณปัญจวาใจไห้ไ่ใสคือน้ำอโนมาว่างไงแพ่เอ้ยมันสิมี่บ่ให้หลายห่วยหอมโฮมหมายก็ว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่คุณมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ำความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบ้อ ขันใจจำสาสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้ำห่อนเพิ่นต้มอยู่ฝนสิกุ้มเพิ่นบน่นลูกหลานมาอดตาลับขับตาน,นอนต้มน้ำห่อน,น,หอนให้แม่ไงพ่อไงกินบ่หมี่จะเอาบุญเบิดป๋าพ่อไงแม่ไงระบอกมันคืดไปเองบานนี่มันใสขึ้นนาำอโนมาว่างไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหัน้นสอนเลี้ยวบางหนา้าพ่อนำตาลังนำตาไหล ผู้ลงคนทุกทกถือกระติบเขาเห็นเหียนถวยต้องหล่องบองหน่อยใส่มากขันไม่นเล่ารวยกว่านั้นเล่าคือเสือเอาเนี่ยดีมากหลายกว่านั้นลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญมีกูสลไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นคนนี่มันอยู่ที่ใจถ้าใจคุณมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่น มองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทําเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่ 4, จจสี่นี่ใจเจ้าเริ่มใสใสเลยพอใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยบุญสิเกิดได้หมดนีบุญเกิดคักไหลออกทั้งตาคนได้บัดนั่งหายคนนั้นนั่งไปนั่งไปข่อยเงียงไม่ใหญ่อันหนึ่งยื่ดีๆลูกเข้นยืนหเว้อเวอเวอเว้อน ให้ย,ย้งเลยไม่ไงห,หายใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานนี่บุญเกิดบริท่นน้ำมูหายเบิกเอิกขึ้นมันมาเป็นความโมได้อันนะั้นความดีมันไหลออกมาใจอ่อนนี่เป็นใจบุญใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพิ่นนั้นมันอ่อนแล้วมันยังเสยคอยนุนน่มนวลนมุทุตังจิตตังละหุตังจิตตัง จิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบาโปร่งหายเครียดหายกังวลอยากได้บุญน้ำพ่นหน่อยอกหน่อยใจยก็สร้างมันดอกจื้อไว้ได้ขันมันเสอไย่เยสุยสปไปไห้น้ำมันด้เยสุปไปซอยมันไห้หลา,ายแต่วันมันสิ่ห้เท่าเท่าได้แหงไห้เป็นเขาผัสวากคอยนีเหล่แห่งโตการไห้เก่งตะกี้นางสมาธิที่ไห้เบ้ดมือ มันคือเห็นบาปเจ้าของแนะ่คือเห็นแม่นี่ที่มันขักไหลใจแมนดีหลายแม่นียวไอเอาอีอย่างเนาะไปตอบคุณแทนคุณเล่าจะให้เล่ามาปฏิบัติทำคือเฮ้าเด้ฝ้าห้องซื่อเจ้าของห้คือห่อนแม่พรวตายแทะแต่เป็นบาวว่าสันซื่อเรากินขวดแล้ว0 0 0พันหาพันบ่เห็นคือห่อนแม่จะเถอไปเข้าครับเข้าบ,บ,บาหมดทีละหมื่นสองหมื่น คำเดียวกับพญาโอ้ยไหเมกูกินน้ำเด้เอ๋กับบกขึดมันมานั่งบวชนั่งสมาธิไปสั่กินข้าวเมือ่อเรือมันนั่งคึดหอดพันเดินจงกรมไหม่พ่อมากอกดึกหัวเจา้าของขึ้นอ,อย่างนี้นตะกี้สั่งมนบกขึดหอดเพันใจมันแข็งกระด้างบ่มีหูหอมทำเดินจงกรมไปฟ้าร้องตึง้งใจอ่อนโย่โอ้ยแม่กูขึ้นจะคึดหอดหลูกนอก้อได้ยินเสียงฝาหอ้อง โงมือขึ้นนบสาธุเด้อเอออยาให้แม่ผู้ขาขึ้นหอดผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นหอดแม่ผู้เดียวย่านแม่ผูกขึ้นหอดเจ้าของเพิ่นบบเดฝึกหัดขึ้นเข้าอุปสรรคเข้าได้ฝึกหัดขึ้นหอดกับสิพ่ออ๊ดได้ขึ้นพันวาสิอ๊ดได้ฝัดหั่เจ้าของเคยไปเคยมามันคือสัวตายแทลบัดเนนหน่อยมันยืนอาหารหยัดเนินพะน้องอาจารย์ให้เห็นอย่างเราอ่ะ คอยเป็นวัดตัวคอยเป็นชให้ยังไงว่าสันพันตัวเขาฮันนาลีเซนดวงตามันเป็นจิตใจเฮาอ่อ,อนโยนแล้วมันจะเห็นบาปเห็นบุญจังน่อยก็ปีนถงทนนตี้ไม่ไงเพราะจะมีคาลดเมื่อบานบ่อนอยากทํำบุญนั่นอยากทํำบุญนี่ก็อดเอายาสุธานหลายมันจะเบิดคาลดใกล่้อห่อนมือเพิ่นทักเป็นไหบุญมันเกิด อันมือสองมือหันมิแตอยากหลักเมื่อบาบมันมายังแห้งกำลังมันยังแห้งอยู่โอ้ยมาหลงฟังมาหลงมานน้ำมูแถวนอกฮนเนี่ยวระสรนบ้านกะไกอยากหลักเมื่อขันไปหามืออื่นมือหื่อในพญานมันเบิดมาทีมันสิจบหนีจากสิได้มื่อหนีจากมูเลี้ยวบางพนันก็เป็นตะคิดหอดเลี้ยวบางพนี่ก็เป็นตะดี คือบังพีบังหน่องบังลูกบังหลานบาดนี่ข้าเจเ้าจกมาาม็มีเวียกข้าเจ้าก็มีงานปาถิมเบิดไล่ละถิมเวียกเก่าการหลังไม่หนุ่งไม่ยากบได้รับได้นอนน้ำห้องบ้านทั้งเครื่องหวานเครื่องสมบม่มีหายขาดแค้นหาม้หายห้างกินพวกไปเสื้อผลตาตีตาล้านไปเติรเดิผลเมืองอุรเมืองสกลกดตบ่พ่อบาดนี่ไปเมาส์ตลาดเขา ยอยากเห็นยุไก่ว่าลินเด้เไก่พูดดินเดงม,มันก็อจะบุอึดพวกพักนั่งอ,าอ่านงานมาทั้งนี้ผัดอึดบานจ้างสรรแล้วมันถักเป็นมาพอ,อย่ำเถาบุญเฮาตั้งแต่เก่า,ต,ต,กาตั้งแต่ยังนุมหน่อยมวดเตลเหล่น,ห,นหัวนี่เถาไกล้สิตายผัดเศร้าหยุ่งเศร้ายาห่หาบุญหากุศนไปแล้วได้บาดเนี่แต่โบเห็นหุงก็ซักไม่กันเถามาก็บอกเป็นยังดอกสางหนาจังตาดี อ้าวบันนี้หนึ่งโมงห้าหกนาทีสมควรแก่เวลาฟ้าสางแล้วตั้งอกตั้งใจเลิกกันไปพักผ่อนขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมสามมาทิฏฐิอันถูกต้องจงบางเกินมีในจิตในใจอย่างงอนแง่นองคอนแคลนมีจิตใจสะอาดสว่างสงบพบมรรคาอันบริสุทธิ์และสดใส เสกชีวิตด้วยมันสมองมือสองข้างให้เจริญรุ่งเรืองโชดช่วงดุดดังดวงไฟส่องทางชีวิตของท่านไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเธอ